ลดสวนกระแสของแพงเม็ดมะม่วงทอดเกรด เอ ทิศทางไทย เม็ดใหญ่จัมโบ้เคี้ยวเพลิน ปกติ หนึ่งห่อห้าร้อย กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท พิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทิศทางไทยเกาะติดสถานการณ์โควิดค่ะ มาพบกับดิฉันปูนารุงเพชรแซ่เบนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้วันอังคารกันแล้วนะคะ มาติดตามตัวเลขกันดีกว่าว่า ตอนนี้มีสัดส่วนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตัวเลขวันนี้นะคะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ คุณผู้ชมอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบแปด รายผู้ป่วยที่หายกลับบ้านแล้ว เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเก้า ราย วันนี้มีผู้เสียชีวิต สิบสอง รายค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่ทำการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลขณะนี้นะคะที่อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง รายนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้อยู่แค่เฉพาะในโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม โรงพยาบาลสนาม สถานที่กักกันต่างๆ หรือแม้แต่เป็นในลักษณะของการรักษาใน Home Isolation ก็จำนวนสถิติก็นับตอนนี้อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง รายค่ะ ส่วนอาการหนักนะคะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย ถือว่ามีสัดส่วนที่ลดลงนะคะ จากก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ราย ใช้เครื่องช่วยหายใจขณะนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย คราวนี้มาดูสัดส่วนในเรื่องของการฉีดวัคซีนกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมในกล่องเล็กๆข้างข้างล่างเนี่ยนะคะ ก็มีการระบุตัวเลขเอาไว้ว่าไทยเราค่ะมีการฉีดนะคะวัคซีนไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านด้วยกันนะคะ สัดส่วนเข็มหนึ่ง เข็มสอง เข็มสาม ก็ตามนี้เลย คราวนี้มาดูตัวเลขของเอ่อจังหวัดที่มียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะมากที่สุดไล่เลียงลงมานะคะจังหวัดแรกที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อมากที่สุดก็ยังคงเป็นกรุงเทพมหานครค่ะยอดสะสมตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้กรุงเทพมหานครพื้นที่เดียวสะสมไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสิบ ราย รองลงมาจากกรุงเทพค่ะก็จะเป็นทางด้านของชลบุรี แล้วก็สมุทรปราการภูเก็ตนนทบุรีอุบลราชธานีขอนแก่นเชียงใหม่ปทุมธานีนครศรีธรรมราชค่ะนอกนั้นก็จะไล่เรียงลงมาตามนี้นะคะ ฉะนั้นก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดที่ได้เสนอข้างต้นนี้ใช้ชีวิตกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ วันนี้มาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะถ้ามีการแบ่งว่าวันนี้แค่เฉพาะวันนี้วันเดียวเลยจังหวัดไหนติดมากสุดไปดูกราฟนี้กันค่ะ สำหรับกราฟนี้นะคะจะแสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นสิบอันดับนะคะของจังหวัดที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากที่สุดประจำวันนี้ มากที่สุด วันนี้ก็ยังคงเป็นกรุงเทพมหานครค่ะติดเชื้อรายใหม่ จังหวัดเดียวอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า รายรองลงมาก็เป็นสมุทรปราการค่ะห้าร้อยห้าสิบหกรายนนทบุรีสี่ร้อยสิบเอ็ดรายภูเก็ตสามร้อยห้าสิบสี่รายชลบุรีสามร้อยสิบสี่รายขอนแก่นสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายปทุมธานีสองร้อยยี่สิบแปดรายเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบสองรายนครราชสีมาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รายแล้วก็ศรีสะเกษนะคะหนึ่งร้อยก็คืออันดับที่สิบเนี่ยจะเป็นสองจังหวัดที่มีสัดส่วนตัวเลขเท่ากันคือศรีสะเกษและอุดรธานีอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดรายก็สิบอันดับนี้เป็นตัวเลขล่าสุดเลยที่มีผู้ติดเชื้อภายในพื้นที่มากที่สุดไล่เรียง หนึ่งถึงสิบ คราวนี้มาดูในส่วนของแผนที่ประเทศไทยกันบ้างดีกว่ากันบ้างนะคะคุณผู้ชมว่าตอนนี้ตั้งแต่เจ้าตัวโอมิครอนเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย พื้นที่ จังหวัดของประเทศไทย สีแดงเนี่ยตอนนี้กระจายไปมากน้อยแค่ไหนมาดูที่ภาพนี้นะคะ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยแน่นอนว่ามีสัดส่วนตัวเลขนะคะผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยคือมากสุดตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด คนขึ้นไปนะคะก็ไล่เรียงตามนี้เลยรู้สึกว่าหนักๆแล้วก็เยอะๆแล้วก็มากองกันเป็นก้อนเลยเนี่ยน่าจะอยู่ทางโซนฝั่งของภาคอีสานนะคะถ้าดูจากแมปแผนที่นี้ และต่อมาค่ะคุณผู้ชมก็ตอนนี้นะคะก็ใกล้เข้าสู่เทศกาล ช่วงตรุษจีนกันแล้วนะคะจะมีการจัดงานเทศกาลตรุษจีนกันในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้เรื่อยไปจนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า นะคะก็เป็นช่วงที่เป็นการเฉลิมฉลองกันของชาวไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยที่ก็จะมีการร่วมงานเทศกาลตรุษจีนกันแน่นอนว่าทางภาครัฐต่างๆนะคะก็จะต้องมีมาตรการในการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า สำหรับการจัดกิจกรรมในช่วงนี้ด้วย ซึ่งเบื้องต้นค่ะทางภาครัฐเองก็มีการกำหนดนะคะมาตรการควบคุมอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย ห้าเรื่องด้วยกันเรื่องแรกค่ะก็จะเป็นการนะคะอาจจะต้องเอ่อฝากเตือนนะคะสำหรับประชาชนถึงสถานการณ์และก็ความเสี่ยงด้วยว่าพื้นที่ไหนเนี่ย จะหรือกิจกรรมไหนนะคะที่จะเป็นจุดที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้มากที่สุดอันดับหนึ่งนะคะทางด้านของสบคเองก็บอกว่าการรวมตัวกันของญาติพี่น้องจากหลายที่มารวมตัวกันเพื่อการเซ่นไหว้บรรพบุรุษการพบปะสังสรรค์อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความเสี่ยงนะคะในการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า สองค่ะการจัดกิจกรรมเซ่นไหว้บรรพบุรุษภายในบ้านการนับรวมตัวกันระหว่างญาติอันนี้ก็มีส่วนเช่นเดียวกันและสามค่ะการเดินทางไปตลาดหรือไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อชุดเซ่นไหว้นะคะแล้วก็แน่นอนว่าจะไปเจอเจอกับผู้คนที่ค่อนข้างเนืองแน่นในตลาดแออัดกันอะไรแบบนี้ก็เป็นจุดเสี่ยงของการแพร่โรคค่ะสี่ค่ะการเดินทางไปร้านอาหารเพื่อรับประทานอาหารแล้วก็พบปะสังสรรค์กันคนในครอบครัวนะคะก็นานๆทีมาเจอกันไม่สะดวกทานที่บ้านก็ไปร้านอาหารบางทีก็ไปจำนวนเยอะนะคะก็อาจจะเป็นจุดเสี่ยงได้เช่นเดียวกัน อันดับที่ห้าค่ะการเดินทางไปศาลเจ้านะคะเพื่อไปไหว้ขอพรนะคะหรือการไหว้เจ้าอันนี้แน่นอนค่ะก็จะเป็นอีกจุดเสี่ยงหนึ่งที่ผู้คนก็จะแบบไปเนืองแน่นเช่นศาลเจ้านี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะทุกๆปีการ เทศกาลตรุษจีน คนก็จะแห่แหนกันไปขอพรแบบนี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงถ้าเกิดว่าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงหรือว่าเอาเป็นว่าเอาแบบเลือกวันที่แบบไม่ต้องไปออกันมากแต่ก็อย่างว่านะคะคุณผู้ชมเทศกาลตรุษจีนเขาก็จะมีแบบวันไหว้วันจ่ายวันเที่ยวกันอะไรเงี้ยก็ถูกกำหนดเอามาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ค่อนข้างจะหลีกเลี่ยงได้ยากแต่ก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็เป็นการอันดีนะคะเพื่อไม่เข้าไปในจุดที่มันมีการแออัดเพราะถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งในนั้นเนี่ยเกิดมีเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าตัวโอมิครอนปุ๊บเนี่ยมันระบาดเป็นวงกว้างอย่างแน่นอนเพราะว่าอัตราการติดเชื้อของเจ้าตัวโอมิครอนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะว่าสามารถติดเชื้อได้ไวกว่าเดลต้า สองถึงห้า เท่าเลยทีเดียว มาพูดถึงในเรื่องของโควิดนะคะแน่นอนเราก็จะต้องมาเชื่อมโยงถึงวัคซีนนะคะสำหรับวัคซีนค่ะอย่างวันนี้ที่เราได้มีการโพสต์ปกกันไปนะคะคุณผู้ชมว่าสัดส่วนของการใช้สูตรวัคซีนที่เราใช้กันอยู่เนี่ยปรากฏว่ามันสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ด้วยนะเดี๋ยววันนี้จะมาเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันแล้วก็รวมถึงค่ะทางคุณหมอเองก็ออกมาแล้วนะคะว่าในเรื่องของการ booster dose จากเข็มสามไปสู่เข็มสี่เนี่ยในช่วงของเข็มสี่ไม่แน่ว่าเราอาจจะมีวัคซีนเจนสองออกมาเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันแต่ก่อนอื่นค่ะมาพูดถึงผลวิจัยของ ซี ดี ซี ก่อนนะคะของสหรัฐค่ะ ก็มีการชี้นะคะว่าวัคซีนเข็ม booster dose เนี่ยก็จะกันผู้ป่วยหนักนะคะจากเจ้าไวรัสโอมิครอนได้ค่ะ ผลวิจัยชุดใหม่นะคะเป็นของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคค่ะ ซี ดี ซี ของสหรัฐเปิดเผยว่า ผลการวิจัยของ ซี ดี ซี ทั้ง สาม รายการเป็นผลวิจัยชุดแรกๆที่ศึกษาถึงประสิทธิภาพของวัคซีนในการต้านไวรัสโอมิครอนในสหรัฐและได้มีการตอกย้ำถึงความสำคัญของการฉีดวัคซีนเข็ม booster เพื่อยับยั้งการเจ็บป่วยขั้นรุนแรงจากไวรัสโอมิครอนที่กำลังระบาดอย่างหนักในสหรัฐ โดยผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสายพันธุ์นี้ วัคซีนเข็ม booster dose สามารถยับยั้งโอกาสเสี่ยงที่ผู้ติดเชื้อจะต้องรับการบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินนะคะก็พูดง่ายว่าวัคซีนเข็ม booster dose สามารถยับยั้งโอกาสเสี่ยงที่ผู้ติดเชื้อจะต้องรับบริการทางแพทย์ฉุกเฉินหรือโอกาสที่จะต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลจากโควิด สิบเก้า ได้ก็คือลดอาการหนักนั่นแหละคุณผู้ชม นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของสบคเองก็มีการประกาศออกมานะคะว่าจะให้มีการนะคะฉีด เอ่อขออภัยครับก่อนจะไปประกาศมาดูในเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลของวัคซีนกันก่อนค่ะคุณผู้ชม สำหรับประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลของวัคซีนโควิดที่เราทำการฉีดกันอยู่ในประเทศไทยณขณะนี้นะคะก็ได้มีการประมวลผลการศึกษากันโดยมีพื้นที่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสี่พื้นที่ประกอบด้วยภูเก็ตค่ะกรุงเทพมหานครเชียงใหม่แล้วก็กาฬสินธุ์นะคะที่ก็ระบาดอย่างหนักจากกลุ่มคลัสเตอร์ที่เป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะคะก็ทำการประมวลผลการศึกษาจากสูตรต่างๆดังนี้ค่ะ สำหรับสูตร แรกนะคะที่เป็นชิโนแวคสองเข็ม ผลปรากฏว่าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะก็สามารถที่จะ ป้องกันการติดเชื้อนะคะได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันอาการป่วยหนักนะคะหรือว่าอาการเสียชีวิตจากสูตรนี้เนี่ยได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรุงเทพมหานครสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในสูตรของชิโนแวคสองเข็มค่ะ ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ป้องกันการติดเชื้อได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สัดส่วนการป้องกันนะคะการป่วยหนักแล้วก็การเสียชีวิต ของจังหวัดเชียงใหม่ก็กันได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวส่วนในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สูตรชิโนแวคสองเข็มเนี่ยสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อมามาดูสูตรต่อไปค่ะคุณผู้ชมสูตร แอสตราเซเนกา สองเข็มนะคะสูตรนี้เนี่ย จะมีผลแค่เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่แล้วก็กาฬสินธุ์กรุงเทพค่ะสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชียงใหม่ป้องกันการติดเชื้อได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันอาการป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กาฬสินธุ์ค่ะป้องกันการติดเชื้อได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนไฟเซอร์นะคะไฟเซอร์เองนะคะก็จะมีเป็นผลนะคะจากการศึกษาในพื้นที่เชียงใหม่แล้วก็กาฬสินธุ์ปรากฏว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะโอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะน้อยกว่าแอสตราเซเนกาสองเข็มนะคะส่วนป้องกันการเสียชีวิตแล้วก็อาการป่วยหนักนี่เท่ากันนะคะก็คืออยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การติดเชื้อที่ของกาฬสินธุ์ก็อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ต่อมามาดูที่สูตรที่เป็นสูตรไขว้นะคะที่ชิโนแวคเป็นเข็มหนึ่ง แอสตราเซเนกาเป็นเข็มสองผลปรากฏว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชียงใหม่ได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันการป่วยหนักการเสียชีวิตได้เนี่ยถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่กาฬสินธุ์ก็ป้องกันการติดเชื้อได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อมาค่ะมาเป็นเซตที่เริ่มมีการ booster dose กันแล้วในเข็มสามนะคะสูตรแรกก็คือเป็นชิโนแวคสองเข็มแล้วก็ทำการ booster dose ด้วยแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สามผลปรากฏว่าในภูเก็ตค่ะสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ที่ เก้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวและสามารถป้องกันการป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตในจังหวัดภูเก็ตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรุงเทพมหานครค่ะป้องกันการติดเชื้อได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เชียงใหม่ป้องกันการติดเชื้อได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันนะคะการเสียชีวิตหรือว่าป่วยหนักได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะป้องกันการติดเชื้อได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอีกสูตรหนึ่งค่ะที่เป็นชิโนแวคสองเข็มแล้วก็ booster dose ด้วยวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็อย่างไฟเซอร์นะคะผลปรากฏว่ากรุงเทพมหานครค่ะสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เชียงใหม่ป้องกันการติดเชื้อได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันการป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะป้องกันการติดเชื้อได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสูตรหนึ่งค่ะสูตรสุดท้ายเป็นชิโนฟาร์มสองเข็ม booster dose ด้วยไฟเซอร์นะคะสามารถป้องกันการติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และก็ป้องกันการป่วยหนักและเสียชีวิตได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละสูตรเนี่ยก็จะเป็นสูตรที่เราใช้กันอยู่แล้วในปัจจุบันนี้นะคะเป็นสูตรที่ได้ทำการฉีดไปแล้วแล้วก็มีการทำการศึกษานะคะผลของการฉีดวัคซีนเนี่ยกับบุคคลที่เคยฉีดไปแล้วผลก็เลยออกมาประมาณนี้นะคะซึ่งก็เขาก็มีการประเมินศึกษากันในสี่พื้นที่ดังที่ได้แสดงออกมาให้เห็นนะคะเท่ากับว่า ฉีดวัคซีนแล้วยังไงยังไงนะคะเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตเนี่ย น้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยโดยอย่างโดยอย่างเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในสูตรของชิโนแวคสองเข็มแล้วก็ตามด้วยแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาบอกเลยว่าป้องกันการเจ็บหนักแล้วก็เสียชีวิตถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สัดส่วนที่มากที่สุดในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อเนี่ย ก็จะเป็นวัคซีนนะคะสูตรที่เนี่ยแหละอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็คือไม่ว่าจะเป็นชิโนแวคสองเข็มและ booster dose คือเป็นเชื้อตายนะคะแล้ว booster dose ด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สังเกตว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็ตั้ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ว่าป้องกันการติดเชื้อได้นะคะ คราวนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะจากสบค ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในสิบจังหวัดท่องเที่ยวที่มีการเปิดเป็นพื้นที่จังหวัดท่องเที่ยวสิบจังหวัดก็จะประกอบด้วยนะคะ กลุ่มพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่และพังงานะคะส่วนกลุ่มที่สองค่ะก็คือกลุ่มท่องเที่ยว กรุงเทพมหานครชลบุรีสมุทรปราการนนทบุรีกาญจนบุรีแล้วก็ปทุมธานีสำหรับในพื้นที่สิบจังหวัดนี้ที่เป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวก็คือประชาชนในพื้นที่สิบจังหวัดนี้สามารถไปรับวัคซีนเข็มที่สี่ได้นะคะแต่มีเงื่อนไขว่าจะรับเข็มสี่คุณต้องทำการฉีดเข็มสามมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามเดือน คือใคร booster dose เข็มสามไปแล้วแล้วนับไปเลย ผ่านมาละสามเดือนคุณก็ไปรับวัคซีนเข็มที่สี่ได้เลยแต่ว่าถ้ายังไม่ถึงเพิ่งไปรับมาแค่เดือนเดียวสองเดือนอย่าเพิ่งไปนะคะคุณผู้ชมให้เกิน สามเดือนไปก่อนนะคะค่อยไปรับเข็มที่สี่ สิบจังหวัดที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ย้ำกันอีกรอบนะคะมี ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงากรุงเทพชลบุรีสมุทรปราการนนทบุรีกาญจนบุรีและปทุมธานีนะคะสิบจังหวัดนี้ไปรับเข็มสี่ได้แต่ต้องได้เข็มสามมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามเดือนนะคะก็สามารถตามไปได้ทุกช่องทางเลยคงมีประชาสัมพันธ์บอกกันหลายช่องทางแล้วนะลงทะเบียนผ่านระบบนู่นนี่นั่นอย่างนนทบุรีก็นนพร้อมนะคะหรือว่าใครที่อยู่จังหวัดปทุมธานีสะดวกมานนทบุรีก็เข้ากับนนพร้อมก็ได้เพราะว่าวัคซีนเขาก็จะมีบริหารจัดการตลอดหรือว่าไปติดตามที่เพจ Facebook นะคะสาธารณสุขประจำจังหวัดของท่านทั้งสิบพื้นที่นี่แหละเขาก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้เขารับบริการฉีดวัคซีนอยู่แล้วนะคะ พูดถึงวัคซีนค่ะคุณผู้ชมล่าสุดก็มีข้อมูลนะคะทางด้านของหมอประสิทธิ์ค่ะก็มีการออกมาให้ข้อมูลในเรื่องของโอมิครอนค่ะระยะท้ายก็บอกว่าเจ้าโควิดเนี่ยมันก็จะแบบว่า อาจจะอ่อนลงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ booster dose เข็มสามเข็มสี่เนี่ย ทางคุณหมอเองก็บอกว่าในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเข็มสี่เนี่ยเราอาจจะไปลุ้นกันนะคะว่าอาจจะมีวัคซีน gen ที่สองออกมาเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะคะเพราะตอนนี้เหมือนเราก็ยังใช้ gen หนึ่งกันอยู่แต่เดี๋ยว gen สองอาจจะมีสูตรใหม่ๆออกมาหรือมีตัวพัฒนาอะไรใหม่ๆออกมาเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกัน ล่าสุดค่ะวันนี้ทางด้านของหมอประสิทธิ์ค่ะก็ได้มีการนะคะ อัปเดตนะคะสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลแถลงอัปเดตสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนจากทั่วโลกในช่วง สอง เดือนหลังจากการระเบิด หลังจากการเริ่มนะคะแพร่ระบาดแล้วก็การรับวัคซีนแล้วก็การใช้ยารักษาแล้วก็มีข้อแนะนำนะคะการใช้ชีวิตในยุค Next Normal ว่าหลังจากองค์การอนามัยโลกค่ะมีการประกาศเรื่องสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเวลานั้นทั่วโลกก็มีการตื่นตระหนกเพราะข้อมูลที่ได้รับจากแอฟริกาใต้พบการกลายพันธุ์ถึง สามสิบสอง จุดที่อาจจะเกี่ยวกับการแพร่ระบาดที่รวดเร็วซึ่งหากมีความรุนแรงมากขึ้นด้วยก็หมายถึงว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จะถูกเร่งขึ้นมาอย่างมากมายแต่ขณะเดียวกันถ้ารุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์เดิมเช่นเดลต้าจริงอาจส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับชาวโลกค่ะ ข้อมูลของทางด้านนายแพทย์ประสิทธิ์นะคะก็ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกเมื่อสองวันที่ผ่านมาพบว่าโอมิครอนค่ะกำลัง รุนแรงนะคะมากในทวีปยุโรปรองลงมาก็คือทวีปอเมริกาซึ่งโอมิครอนกลายเป็นสายพันธุ์หลักในสองทวีปนี้และพบเดลต้าน้อยลงขณะที่ประเทศไทยถูกจัดอยู่ในทวีปตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็พบโอมิครอนขึ้นมาบ้างส่วนทวีป ที่เป็น Third Pacific เช่นญี่ปุ่นนะคะอ่า Western นะคะขอไปส่วนทวีป Western Pacific เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียก็พบว่าเพิ่มขึ้นเช่นกันแต่พบว่าทวีปแอฟริกาเริ่มสงบลงผ่านจุดสูงสุดและก็กำลังอยู่ในช่วงของขาลงค่ะ ส่วนสำหรับประเทศไทยเองนะคะสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์เดลต้าถือว่าประเทศไทยมีการบริหารจัดการได้ดีเคยมีผู้ติดเชื้อขึ้นไป สองหมื่น กว่ารายต่อวันแล้วค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆจากนั้นเชื้อโอมิครอนก็เข้ามาแต่ตัวเลขการติดเชื้อค่อนข้างเป็นเส้นตรงติดเชื้อวันละ เจ็ดถึงแปดพัน รายอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างดีหลัก ยี่สิบ รายต่อวันส่วนการฉีดวัคซีนก็ฉีดไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านโดสประชากร เจ็ดสิบ ล้านคนโดย สาม ใน สี่ ฉีด หนึ่ง โดสและเกือบร้อยละ สิบหก ที่ฉีดเข็มที่ สาม แล้วดังนั้นถ้าหากว่าเราไม่ด้อยในการจัดการโควิด สิบเก้า นะคะก็คือพูดง่ายๆว่าดังนั้นก็ถือว่าเราเนี่ยไม่ได้ด้อยเลยนะในเรื่องของการจัดการกับโรคโควิด สิบเก้า ภายในประเทศ แล้วก็ข้อมูลนะคะที่ในเรื่องของการระบาดของเจ้าตัวโอมิครอนในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาคือการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนไม่ลงถึงปอด ทำให้อาการไม่รุนแรงค่ะเสียชีวิตน้อยกว่าเดลต้าแต่การติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนทำให้ไอจามบ่อยจึงมีการแพร่เร็วกว่าเดลต้าโดยที่ปริมาณไวรัสนะคะไม่จำเป็นต้องเยอะ อาการน้อยกว่าดังนั้นในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยได้มีการตั้งยุทธศาสตร์ว่าหากติดเชื้อไม่มีอาการให้เก็บตัวอยู่ที่บ้านผ่านไปสองสัปดาห์ก็หายและเกิดภูมิคุ้มกันการเข้าโรงพยาบาลต้องอาการรุนแรงนอกจากนี้ยังพบโอมิครอนหลบภูมิคุ้มกันได้ดีทำให้ติดเชื้อซ้ำได้ก็หมายความว่าคุณเคยติดโอมิครอนแล้วหรือเคยติดเชื้อเดลต้าอะไรมาแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะกลับไปติดได้อีกนะคะก็คืออย่างเป็นโอมิครอนแล้วปกติหลายคนก็มองว่าเหมือนเป็นหวัดสายพันธุ์นี้แล้วครั้งต่อไปฉันก็จะเป็นหวัดสายพันธุ์อื่นคงไม่ได้เป็นสายพันธุ์เดิมอะไรแบบนี้แต่กลายเป็นว่าถ้าเป็นเจ้าตัวโอมิครอนค่ะมันหลบภูมิคุ้มกันได้ดีก็หมายความว่าติดแล้วก็ติดอีกได้ แล้วก็คุณหมอนะคะก็ยังมีการเน้นย้ำอีกนะคะว่าไม่สามารถเอาอาการที่แสดงออกมาจำแนกว่าเป็นสายพันธุ์ไหนได้แต่อาการที่พบพบว่าแตกต่างจากเดลต้าก็คือโอมิครอนจะมีอาการมีน้ำมูกไหลปวดศีรษะปวดตัวไอจามแต่ไม่ค่อยมีไข้หรือไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสในเวลานี้ก็เรียกว่าใกล้แล้วที่โอมิครอนนะคะจะชนะข้าศึกอย่างเดลต้าแล้วก็คือพูดง่ายว่าเข้ามาครองพื้นที่แทนเดลต้านั่นเอง ก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสัดส่วนนะคะยังเป็นร้อยละแปดสิบห้าเท่ากับร้อยละสิบห้าแต่ปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าจะเป็นโอมิครอนทั้งหมดโอ้โหอันนี้ก็เป็น คุณหมอเองนะคะก็พูดในลักษณะเดียวกันกับหมอยงเลยว่าเจ้าตัวโอมิครอนเนี่ยมันก็จะเข้ามาแทนที่เจ้าตัวเดลต้านี่แหละภายในเดือนมกราคมนี้แหละนะคะก็แสดงว่าข้อมูลก็ตรงกัน ส่วนในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะคุณหมอก็ได้มีการอ้างอิงข้อมูลการศึกษาที่ลอนดอนค่ะพบว่าภูมิคุ้มกันที่จะลดการติดเชื้อลดความรุนแรงได้ก็ต่อเมื่อฉีดเข็มสามส่วนการฉีดสองเข็มนับว่าเป็นการฉีดวัคซีนพื้นฐานส่วนระยะห่างจากเข็มที่สองอยู่ที่สามเดือนตัวเลขนี้มาจากการวิจัยที่พบระดับภูมิลดลงแต่ยังไม่มีหลักฐานใดๆที่บอกว่าเราฉีดกันทุก สามถึงสี่ เดือนดังนั้นอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นต้องติดตามสถานการณ์ไวรัสต่อไปเชื่อว่า สามถึงสี่ เดือนจะมีวัคซีนรุ่นที่สองออกมาจะต้องดูว่ามีผลบวกอะไรที่เพิ่มจากรุ่นแรกไหมอืมนะคะก็นี่แหละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมีการฉีดเข็มสามให้เข็มสี่ให้เนี่ยก็คือทิ้งห่างกันประมาณสามเดือนอะไรสี่เดือนอะไรประมาณนี้แต่ก็อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกว่าจากนี้ไปฉันจะแขนพุนไหมสามเดือนฉีดทีสามเดือนฉีดทีสามเดือนฉีดทีแบบนี้หรือเปล่าอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมก็จะต้องรอดูทิศทางของเจ้าไวรัสก่อนถ้าว่ามันยังรุนแรงดูทิศทางแล้วยังระบาดไม่หยุดอาจก็อาจจะต้องมีการฉีดต่อไปแต่ถ้าเบาบางลงแล้วเจ้าตัว หรือว่าวัคซีนเจนสองอย่างที่คุณหมอบอกนะคะออกมาแล้วมีวิวัฒนาการมีพัฒนาการที่ดีขึ้นสามารถป้องกันเจ้าตัวไวรัสโอมิครอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เราก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบสามเดือนฉีดสามเดือนฉีดก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูสถานการณ์ทิศทางของไวรัสกันก่อนนะคะว่าจะเป็นอย่างไร และค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่เราได้มีการหยิบยกนำมาฝากกัน วันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาติดตามกันต่อนะคะว่าสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไรต่อไปมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเราก็จะหยิบยกนำมาฝากกันแบบนี้เช่นเคยวันนี้เวลาในรายการหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ป๊อปคอร์นเคลือบน้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสวนจังหวัดเพชรบุรี มีจุดเด่นที่ไม่ใช้น้ำมันในการคั่ว ใช้เนยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้คงความหอมของน้ำตาลมะพร้าว และมีรสที่นุ่มลึกกว่าที่อื่น กรอบหอม อร่อย ปลอดภัย กินเพลินๆได้อย่างสบายใจ ราคาโดนใจ หนึ่งถุง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท พิเศษสั่งซื้อวันนี้ สี่ถุงส่งฟรีไปเลย